สวัสดีครับ ผมนาย akaradeat kaewsawai ครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยา 2 สาเหตุที่ผมอยากเข้าสาขาวิชาการตลาดนะครับ เอกธุรกิจดนตรีและบันเทิงนะครับ เพราะว่าผมอยากเรียนรู้ทั้งด้านธุรกิจดนตรีนะครับ และความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นดนตรีนะครับ ประสบการณ์ที่ผมมีนะครับผมเคยเข้าร่วมการแข่งขันประกวดดนตรีต่อต้านยาเสพติดในปี 2022 นะครับ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับผมและยังได้รับมือกลองยอดเยี่ยมด้วยนะครับ ในปี 2023 ผมได้เข้าร่วมการแข่งขันประกวดดนตรีต่อต้านยาเสพติดนะครับ ผมได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ และในปีนั้นผมได้เข้าร่วมการแข่งขันงาน Art Day ด้วยนะครับ ได้รับรางวัลวงดนตรีชมเชยนะครับผม ในปี 2025 ครับ ผมได้รับเชิญจากครูหมวดวิทยาศาสตร์นะครับ ให้ไปเล่นงานดนตรีประกอบละครนะครับผม และการเดินแบบนะครับ ในงานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับผม เป็นการร้องเพลงประกอบกับละครนะครับ และประสบการณ์ในการทำงานของผมก็มีนะครับ การเล่นดนตรีกลางคืนที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่นะครับ เป็นระยะเวลา 1 ปีเต็มเลยนะครับ และในระหว่างเดือนนะครับ ยังมีโอกาสที่จะได้เล่นต่อจากศิลปินดัง ๆ มากมายเลยนะครับ อาทิเช่น ผมเชื่อว่าการได้มาเรียนที่นี่นะครับ จะทำให้ผมพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น และทำให้ความฝันของผมชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ In next 10 years, I want to build my own music company that support young artists and help them share their story through music. I want to create something meaningful, not just for myself, but for the people who love music as much as I do. Thank you.